นครสองจำนวนสองคันทำการผลิตเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพรวม สามหมื่น ลิตร ฉีดพ่นและปล่อยลงคูเมืองนครราชสีมา เพื่อปรับปรุงสภาพน้ำให้กลับมามีสภาพดี น้ำใส สัตว์น้ำกลับมาอยู่อาศัย สภาพแวดล้อมดีขึ้น สนับสนุนวิสัยทัศน์เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา กล่าวเปิดพิธี ปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิ
ท่านพันเอกชินกะ รัตนกิติ และท่านเสนาธิการโครงการพระราชดำรินะครับแล้วก็วันนี้เทศมนตรีนะครับคุณรังสรรค์อินทรชาธร และที่ปรึกษานะครับพันตรีวินัยสายต่างใจ และท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับคุณบำรุงเจริญพจน์ คุณสุรชัยเลี้ยงอักษร คุณสุพจน์ไทยสมัครนะครับคุณสมชายสุธิเดชกุญชร คุณสุภโชคนันทคุณาทิพย์คุณบุญส่งนะครับได้มีโอกาสได้ทำงานอีกชิ้นหนึ่งเพื่อถวายแด่ นะครับ ได้พระราชินีของเรานะครับซึ่งท่านได้ตรัสด้วยความห่วงใยในต้องการรักนะครับไม่ว่าป่าไม้ผืนน้ำนะครับแล้วก็ให้น้ำในเมืองไทยของเราสะอาดนะครับทุกแห่งดังนั้นวันนี้พวกเรากองทัพภาคที่สองและเทศบาลนครนครราชสีมาพี่น้องอสมและพี่น้องประชาชนก็จะได้ร่วมกันนะครับเพื่อถวายแด่พระราชินีของเรานะครับในการที่ทำอย่างไรให้น้ำในคูเมืองของเราสะอาดซึ่งคูเมืองของเราเป็นสัญลักษณ์ของเทศบาลนครเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าเรานะครับจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเรา
พระราชดำริกองทัพภาคที่สองท่านรองรังสรรค์อินทรชาธรท่านสท บำรุงเจริญพจน์ท่านสท สุรชัยเลี้ยงอักษรท่านสท สุพจน์ไทยสมัครท่านสทสมชายสถิตเดชกุญชรท่านสทสุภโชคนันทคุณาทิพย์ท่านสทบุญส่งพลศักดิ์ท่านรองประธานสภา
ถวายแด่
ครับพี่น้องครับหลังจากเราได้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
พระราชินีของเรานะครับซึ่งวันนี้ คูเมืองของเรานะครับ ก็เป็นคูเมืองหลักเลยนะฮะ
ของจังหวัดนครราชสีมาแล้ว
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเราชาวโคราชว่า
นะฮะจากนี้ไปนะครับ
คูเมืองใสสะอาดนั่นหมายความว่านะครับเราชาวโคราชนะครับก็จะ
นะทาง สภาเครือข่ายประชาชนอีสาน
มีจุดร่วมกันว่าจะต้องช่วยกันรัก
และทางสภาประชาชนสี่ภาคนะครับ
นะครับผืนป่า
ก็คงต้องกราบขอเรียนเชิญพี่น้องมาร่วมกันนะครับ
แม่น้ำลำคลองของเราให้ใสสะอาดตลอดไปเพื่อถวายแด่พระราชินีของเราครับ
นะฮะ แสดงออกซึ่งฉันทามตินะฮะและสิทธิ
ใส่ทั้งหมดครับใส่ทั้งหมดครับแล้วก็ทางเรานะครับก็ร่วมมือกับการกองทัพภาคที่สองในการที่จะต้องใส่ไปประจำนะครับ
นะครับของประชาชนไทย นะฮะใน ระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันต่อนะครับว่า
ประมาณเดือนหนึ่งประมาณสองครั้งนะฮะ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพน้ำควบคู่กันไป
พี่น้องเราในส่วนกรุงเทพนะฮะกำลังถูกล้อมฆ่า
นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็อีกประมาณเดือนละครั้งเดือนละครั้งหลังจากที่น้ำคงที่แล้วครับ
กำลังถูกล้อมปราบ นะฮะโดยรัฐบาลที่มิชอบใช้อำนาจโดยมิชอบ
ที่คุยกันคร่าวๆนะครับประมาณ
นะครับ
สามถึงสี่เดือนนะครับคุณภาพน้ำจะดีขึ้นเรื่อยๆฮะแต่เดือนจะขอบคุณนะขอบคุณนะไม่เป็นไร
นะฮะ เวทีแห่งนี้